สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะ เราคาดหวังว่าน่าจะเห็นความผันผวนค่อนข้างเยอะ เซนติเมนต์ช่วงแรกอาจจะยังดูเป็นบวกนะคะ เราคงได้อานิสงส์บางส่วนจากตัวตลาดหุ้นยุโรปและสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้บวกขึ้นไปค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ เอเชียเราก็ยังมองว่าน่าจะยังคงได้รับอานิสงส์ในเซนติเมนต์เชิงบวกจากต่างประเทศอยู่นะคะ เช้านี้เนี่ยน่าจะอยู่ในแดนบวกกันนะคะ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยจะปรับขึ้นในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดมากกว่านะคะ ทั้งนี้เรามองในเรื่องของประเด็นความกังวลใจที่มีต่อเรื่องการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะคะของจีนเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักต่อภูมิภาคมากกว่านะคะ รวมไปถึงความอึมครึมต่อเรื่องของคาบสมุทรเกาหลีนะคะ ยังคงเป็นคลื่นรบกวนนะคะ ต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในภูมิภาคต่อไปนะคะสำหรับ เซ็ต Index บ้านเราเนี่ยเทรดอยู่ณเลเวลระดับนี้ประมาณสูงกว่า สิบห้า เท่าก็ไม่ถึงกับว่าเป็นระดับที่น่าไล่ราคามากเท่าไหร่นะคะ ในทางตรงข้ามเนี่ยถ้าไม่สามารถยืน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดได้เนี่ยน่าระวังการลงไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุดตามลำดับนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เรามองว่า นักลงทุนเนี่ยยังคงมีความระมัดระวังในการเทรดหรือว่าการกระโดดเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะนะคะ ในแง่ของตัว ดัชนีวัดอารมณ์ตลาดนะคะ เป็น Sentiment Index คือ พี เอฟ จี Index ของเราเนี่ยก็ยังพบว่าอยู่ในช่วงของ Neutral Fear อยู่นะคะ นักลงทุนอาจจะยังคงขาดความมั่นใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังมองไม่เห็นปัจจัยในเชิงบวกที่ดูชัดเจนมากที่จะเข้ามาชี้นำหรือว่าผลักดันการฟื้นตัวของตลาดอย่างแข็งแกร่งนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของนักลงทุนกลุ่มหลักนะคะ ยังไม่ได้มีแรงซื้อที่ชัดเจน แล้วก็มีความต่อเนื่องมากพอนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าสถาบันก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เรามองว่า upside ของตลาดถึงแม้ว่าเทรดใน sentiment เชิงบวกก็ยังดูค่อนข้างจำกัด แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับแรงขายในระหว่างทางกดดันลงมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังคงให้เทรดแบบเก็งกำไรแบบระมัดระวังนะคะ ถ้ายืน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ยังเทรดต่อนะคะ แต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็ให้ทยอยลดพอร์ตลงมานะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ ตัว คอมเซเว่น ยังคงถือต่อนะคะ วันนี้เราให้ตั้ง short sell ตัว ดี แท็ก เข้าไปเพิ่มนะคะ บนความกังวลถึงความพอเพียงแล้วก็ต้นทุนของคลื่นในอนาคตนะคะ ในขณะที่นักวิเคราะห์ได้ปรับประมาณการลงนะคะ แล้วก็ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยอยู่สูงกว่าราคาพื้นฐานไปค่อนข้างมากแล้วนะคะ จึงน่าจะเน้นทางด้านขายออกไปก่อนนะคะ ส่วนตัวหุ้น Upside Momentum เรายังให้ถือต่อทั้งสี่ตัวนะคะ เค เอส แอล เอส ซี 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 Stanley แล้วก็ อี ออน นะคะ กรอบระยะเวลาประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนหุ้นรับหน้าร้อนของเราเนี่ยไม่ค่อย perform นะคะ ทั้ง Beauty แล้วก็ Sappe นะคะ คงต้องหาจังหวะในการตัดขาดทุนออกไปนะคะ ซึ่งตัว Beauty เนี่ยถ้ายืนสิบ บาทไม่ได้ให้ตัดขาดทุนออกไปนะคะ เช่นเดียวกับตัว Sappe ถ้ายืน ยี่สิบห้า บาทไม่ได้ให้ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะคะ ในส่วนของหุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance นะคะ คือตัว ที เค ที นะคะ ส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่มเข้ามา สาม ตัวนะคะ ตัวแรกขอเทรด อี ซี แอล ต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ เข้าซื้อที่ สองจุดสามสี่ นะคะ รอ take profit ที่ สองจุดหก ตัดขาดทุนที่ สองจุดสองสี่ ให้น้ำหนักการลงทุน สอง ดาวนะคะ ราคาที่ปรับลงมาแรงเนี่ยมองเป็นการปรับฐานระยะสั้นนะคะ ในขณะที่แนวโน้มการทำกำไรไตรมาสหนึ่งนี้ยังคงเติบโตโดดเด่นนะคะ คาดวันนี้นะคะ จะเอ่อคือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ยจะมีข่าวดีเกี่ยวกับแผนธุรกิจใหม่นะคะ จากการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ก็แนะนำเข้ามาเก็งกำไรสำหรับ อี ซี แอล นะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัว อาร์ เจ เอช นะคะ ให้น้ำหนักการลงทุน สอง ดาวเข้าซื้อที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะคะ เราทำกำไร ยี่สิบสองจุดห้า ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบจุดห้า นะคะ บนพื้นฐานที่มองว่าคาดการคาดการณ์ว่าบริษัทย่อยเนี่ยน่าจะรับรู้กำไร เข้ามาประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทนะคะ หนุนผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งปี หกสิบ ขยายตัวได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะที่นำเสนอเข้ามาใหม่ก็คือตัว ไอ อาร์ พี ซี นะคะ เข้าซื้อที่ ห้าจุดสาม เราทำกำไร ห้าจุดหกสี่ นะคะ ตัดขาดทุน ห้าจุดศูนย์สอง นะคะ ให้น้ำหนักการลงทุน สอง ดาวบนความคาดการณ์เรื่องของผลการดำเนินงานนะคะ จะพลิกกลับมาโตโดดเด่นนะคะ จากการกลับมาเดินเครื่องโรงกลั่นได้เต็มที่นะคะ อีกครั้งในไตรมาสที่ สอง ปี หกสิบ นะคะ ทั้งในครึ่งปีหลังเนี่ยจะยังได้กำลังการผลิตใหม่เข้ามาเสริมนะคะ จากหน่วย พี พี Expansion แล้วก็ พี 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 Compound นะคะกำลังการผลิต พี พี Compound แล้วก็ พี พี นะคะ จาก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าพัน ตันนะคะ ต่อปีไปเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าพัน ตันต่อปีนะคะส่วนอัปเดตตัวอื่นในสูตรกลุ่มของหุ้นติดชาร์ตนะคะ Short Sell อาร์ เอ็ม แอล ถือสถานะต่อนะคะ เค คา ถือสถานะต่อ เช่นเดียวกับตัว เอส พี เอ นะคะ Beauty Short Sell ตัว B-Land นะคะ ซี เอส เอส แล้วก็ตัว เจ เอ็ม ที ค่ะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ